สวัสดีค่ะ ไปต่อที่ราศี พฤษภธาตุดินนะคะ ครึ่งเดือนแรกค่ะ เดือนกรกฎาคมปี 2566 ค่ะ งานและเงินนะคะ พฤษภธาตุดินดาวที่ย้ายก็มี 4 ดวงดาวค่ะ ดาวอังคารดาวศุกร์ดาวคู่มิตรย้ายตั้งแต่ 30 มิถุนายนค่ะ อยู่ในเรือนพันธุ พันธสัญญาผูกพันครอบครัวความมั่นคงลดหลักทรัพย์อสังหานะคะ บ้านค่ะ ดาวอาทิตย์ อยู่ในเรือนดาวอาทิตย์ค่ะ ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นะ เกี่ยวข้องกับพันธุหลักแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ ดาวอาทิตย์ราชาโชคนะได้ผลการเงินตอบแทนค่ะ ได้มา จากบริวารการลงทุนค่ะ ใน แวดวงการงานการสังคมค่ะ ส่งแรงเอื้อมถึง ชาว พฤษภนะคะที่มีดาวมฤตยูอยู่ ดาวมฤตยูก็คือการเปลี่ยนแปลงไปนะ ถ้าเหน็ดหนักเหนื่อยมายาวนานนะอริ ตัวแทนของดาวศุกร์ ดาวศุกร์ปัญหาอุปสรรคปัญหา เข้าไปเกี่ยวข้อง ใน หลักแหล่งพันธุ ครอบครัวผูกพันกับหน้าที่หาการเงินผลประโยชน์รายได้ตอบแทนนี้เป็นการลงทุนร่วมกับเพื่อน การงานการสังคมสื่อออนไลน์นะคะ ดาวพุธวันที่ 4 กรกฎาคมพบกับดาวเกตกระตุ้นนะวันที่ 14 กรกฎาคม ดาวเกตมากระตุ้นให้ ส่งเสริมให้มีการเงิน การลงทุน กับเพื่อนการงานการสังคมตนเองก็ได้ รับ การสนับสนุน ให้ได้ดูแลนะคะ ดูแลการเงินผลตอบแทนบริวาร ความมั่นคง บุญเก่าทำไว้ดีก็จะได้พบกับความ สำเร็จดีงามนะคะจันทร์มหาอุด การงานการสังคมได้เข้าไปเกี่ยวข้องดูแล บริหารค่ะ อังคารคือดาวตัวแทนของหุ้นส่วนคู่ค้าการเข้ามีหุ้นส่วนร่วมเลือดลมขยัน ดาวอังคารเกี่ยวข้องกับวินาศทางไกล การอยู่เบื้องหลัง ได้ลาภจากทางไกล จากการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการเดินทาง ยกย้าย เพื่อความมั่นคง ของการหาผลประโยชน์การเงิน ลาภผลค่ะ หุ้นส่วนทางไกลร่วมสนับสนุนนำพาลาภมาให้ค่ะก็ได้แบ่ง กันคนละครึ่งนะคะเพื่อความมั่นคง ได้รับ คู่มิตรสนับสนุน อังคารศุกร์คู่มิตร ก็ตัวเองก็ได้บริหารนะคะ <coughs> อภัยนะคะ พุธกับดาวเกตนะการงานการสังคมนะมีโอกาสได้รับการ ส่งเสริม ให้ได้พบกับ การดูแล เอาใจใส่ ให้ พี่ดอกออกผล พฤษภ ทางไกลค่ะ หุ้นส่วนคู่ค้าทางไกลค่ะ การสอดส่องดูแล ข่าวทางไกลที่ล่าช้าบ้าง โฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์กับคู่ค้าคนไกล ขัดคอกันบ้าง ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนความโชคดีจากความขยันจะได้รับติดต่อค้าขายกับหุ้นส่วนทางไกลกันค่ะ มีงานเข้ามาอีกเยอะเลยนะคะความเพียร กับคู่ค้าจะนำพาให้ได้พบกับงานมากมาย โชคดีจะเกิดขึ้นค่ะ อย่านิ่งนอนใจค่ะ สิ่งที่ปรารถนา พักฟื้นหายเหนื่อยเมื่อยล้าถึงเวลาแล้วจะลุกขึ้นมานะคะ ลงมือทำค่ะ นิ่งนานเกินไป ไม่ใช่ สิ่งที่จะนำพาไปสู่ความโชคดีค่ะต้องลุกขึ้นมาลงมือทำการงาน หาผลประโยชน์ตอบแทนรายได้นะ อันนี้ อดีตนะคะท่านพี่ค่ะคุณแฟนนะปัตตนิ ดองคารปัตตนินะคะคารวินาศคนต่างถิ่น แดนไกลข้าราชการ บริหาร มีปัญหาอะไรเข้าหาท่านพี่คุณแฟนนะคะช่วยเหลือ ได้พบแล้วก็ได้พบกับครอบครัวนะดูแลใจใส่ครอบครัวคุณแฟนนี้ผ่านการแต่งงานมาแล้วค่ะ มีเรือพ่วงมาหนึ่งลำอันนี้ว่าจะดูงานเงิน ไปดูความรัก ก็อ่านตามไพ่นะ ไหนมาแล้วก็ได้พบกับพ่อไม้แม่ไม้ลูกติดนะคะ อดีตเกิดขึ้นแล้วค่ะ ความมั่นคง ดาวอาทิตย์นะอังคารอยู่ในเรือนพันธุอาทิตย์สดใสค่ะ มีปัญหาอะไร มีวัตถุนิยมสิ่งของ คุณแฟนจัดให้หมดเลยค่ะมีการเงินดีมาก มีสัตว์เลี้ยงแสนรัก ตนเองก็ที่เหลือก็คือได้เข้าไป บริหารนะคะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ปรารถนาสิ่งใดวัตถุนิยมสิ่งของจัดให้หมด มีบทร่วมกันค่ะอันนี้มีโอกาส ได้เป็น ลูกครึ่งนะไม่ใช่ครึ่งลูกก็ลูกครึ่งค่ะ มีบทร่วมกันค่ะ อนาคตไม่ไกลไม่ไกลก็ดูแลการเงินนะคะมั่นคงค่ะ สบายแล้วค่ะไอ้พวกคุณแฟนนะ ท่านพี่ค่ะ ผู้มีประสบการณ์ มีความ มั่นคงหลักแหล่งอสังหา ครบทุกอย่างเลยค่ะ อดทนได้รอคอยได้เสียสละได้ไม่มีใครได้สมหวังทุกอย่างไปนะคะ ผิดหวังบ้าง โครงการในฝัน ไอเดียสร้างสรรค์ สิ่งนั้นไม่ใช่ค่ะ สิ่งที่ใช่นี่แหละค่ะ สิ่งที่ เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามหุ้นส่วนมาให้ความมั่นคงของชีวิตการเงิน และการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับ การไม่มีปัญหานะคะ คนที่ คิดฝันเอาไว้ว่าจะใช่ไม่ใช่นะคะไม่ใช่คนที่จะมาอยู่กันยั่งยืนค่ะ ไปเจอคนเงียบกริบนะคะ เขาอยู่ในโลกแห่งความฝันของเขา แต่คนที่เราได้เจอนี้ หมดจบปัญหาค่ะ โครงการไอเดียในฝันนี้ไปยาวๆค่ะ มันคงรุ่งเรือง ที่สุด ของความโชคดีนี้ สิ่งที่คิดไว้ในใจก็ขยายผลงานออกไปค่ะที่เหลือก็คืองานนะคะ เมื่อมีคู่ ที่ดูแล หลักแหล่ง โรงเรือน โรงงานหาการเงิน การลงทุนต่อไปค่ะเพื่อ ขยายผลร่วมกันกับ เพื่อนนะคู่ค้านะ ออนไลน์ต่างประเทศติดต่อค้าขายโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เยอะนะคะ สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจงานนะขยายผลออกไป สรุป นะ มองขึ้นในบนท้องฟ้านะคะอย่าตกเป็นเหยื่อของอารมณ์นะ ลาภค่ะ ลาภะโลภมากหลักหายค่ะ ลาภที่ดีหรือไม่ดีก็คือลาภนี้ลาภดีค่ะ ลาภที่เราคิดฝันเอาไว้โครงการ ลงทุนแล้ว ได้พบแต่ข่าวทางไกลที่เงียบกริบ คนที่ใช่นะ ก็คือ ลาภ จากทางไกล สนับสนุน ให้ได้พบกับการงานที่มั่นคงเข้มแข็งค่ะ วันนี้ไม่ใช่นะคะ วันนี้ใช่ค่ะนะ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะ เหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เรื่องราวเก่าๆค่ะ ลาภ ทางไกล มองหาไม่เห็นค่ะ ลาภที่ใกล้ ก็คือ คนที่สนับสนุน โรงเรือนโรงงานค่ะ อังคารกับดาวศุกร์ย้ายอยู่ในเรือนพันธุได้มีครอบครัวที่ผูกพัน มีผู้ใหญ่มีเจ้านายสนับสนุน ธุรกิจนี้ มีการเงินผลตอบแทนฉลองความสำเร็จ จากอดีตถึงปัจจุบันนะคะที่เหลือก็คือลงมือทำหาการเงินต่อไป พุธกับดาวเกต อยู่ในเรือนสัจจะการงานการสังคมค่ะมีการเงินผลตอบแทน ลงทุนขยายผลงานค่ะไม่ใช่ ความคิดจิตปรุงแต่งค่ะ ถ้าเราบริหารความคิดได้ ที่เหลือก็คือความสุขนะคะ ปล่อยวางค่ะ กับสิ่งที่ไม่ใช่ค่ะเป็นอดีตไปแล้วค่ะ ลาภค่ะได้ลาภ ที่ดีค่ะ เลิกค่ะ ความรัก คือมิตรภาพที่สดใสนะคะ รักเปรียบเหมือนสายลุงค่ะส่องแสงสว่าง บันดันอาหารการกินดมสมบูรณ์ค่ะ คอมฟอร์ตโซนค่ะ ออกมานอกกรอบแล้วค่ะก่อนที่จะออกมานอกกรอบเราก็ต้องเข้าใจกรอบก่อนนะคะจึงจะพบ ความสุขสะดวกสบายมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ชีวิตสุขสะดวกสบายแล้วค่ะ บทสรุปนี้ ลาภค่ะลาภะ ลาภเก่าหายไปแล้ว ลาภที่มีอยู่ก็คือลาภที่มั่นคงเข้มแข็งด้านการงาน ปัจจุบันกรรมอาชีพทำให้ดีที่สุดนะได้รับ ความมั่นคงผู้ใหญ่เจ้านาย สนับสนุนนะ ได้พบกับผู้มีบุญบารมีค่ะ มีปัญหาอะไร ขอความช่วยเหลือจากเจ้านายผู้ใหญ่จากเจ้าต่างแดนต่างถิ่นข้าราชการ ผู้มี ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมค่ะ โชคดีนะคะ